แต่ว่าสิรอดบ่รอด เนี่ยเป็นตุ่มเป็นหยังยายก็เบิ่งเอานอนนำมื้อนี้ให้นอนนำ ไอ้เหี่ยว ใส่อันนี่ไหมคะ เหี่ยวใส่อัน อ้าว สโนว์เดินเร็ว อีหล่าย่างเร็ว ย่าง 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 ไป ลุก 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 ย่างได้ไป อีหล่าย่างได้ ลุกขึ้น ลุกขึ้น สโนว์ ลุกขึ้นเร็ว เร็ว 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 ย่างได้ ย่างได้ โอ้ย เก่งแล้ว เก่งแล้ว มา ย่างมาพี้มา อีหล่ามาสวนพี้ มา ออกมาพี้ ออกมาพี้ มาเร็ว เร็ว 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 มาละ มา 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 หัดย่างเร็ว เร็ว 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 มา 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 สโนว์มาเร็ว เร็ว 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 มาละ มา มา ไป เร็ว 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 มา หัดย่างเร็ว สิได้แข็งแรง มา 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 เบิ่งค่ะ ตอบลูกพี่เพิ่นย่างอยู่ข้างเทิงนี่ มักนอนเทิงโต๊ะ ยืนเทิงโต๊ะ ตอบ สโนว์มาเร็ว สโนว์มา มา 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 เดินลูก เดิน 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 เออ เดินมา เดินมาเร็ว เร็ว เร็ว หนูมา เดินมา เดินมา มา เดินได้ เดินได้ เก่งมาก เดินได้แล้ว เดินแล้ว มา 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 จะได้แข็งแรง แข็งแรง มา เร็ว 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 มา มา เดินมา ไป ไป เดิน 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 เก่งมาก มา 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 เร็ว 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 มา มา เดินมา อุ้ย แล่นได้แล้ว มา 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 สโนว์เดินมาลูก มา มาเร็ว เร็ว เร็ว มา ถ้าหนูไม่เดินไม่หายนะ เร็ว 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 มา มานี่ มา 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 เร็ว เดินหน่อยนึง มา เดินหน่อยนึง เร็ว มา สโนว์มาลูกมา เอ้ย เก่งมาก สโนว์ มาละ นี่แหละค่ะ